กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะที่จะเป็น จะเปิดเร็วๆนี้ภายในปีนี้แหละแต่ว่าเอาตัวอย่างให้ดูแล้วเขาเปิดเว็บไซต์แล้วนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะชื่อเกมว่า ETE นะ Chronicle นะกำลังจะมาแล้วนะเป็นเกม 3D Mech Shooter นะ RPG ต่อสู้เองภาพสวยมากก่อนจะไปดู trailer นะก็มาดูแพ็คของOverTopup เรานะคิดถึงเกมนะแต่การจะเติมเกมต่างๆก็คิดถึงร้าน OverTopup นะถูกแน่นอนนะก็ตอนนี้นะโปรโมชั่นใครเล่น Diablo ก็เนี่ยผม Immortal นะเพชร 6,000 บวก 1,200 นะเพียงแค่ 2,150 บาทเท่านั้นเองนะแล้วก็ 3,000 เพชรนะ 1,500 เองนะแต่ถ้าจะให้คุ้มก็เติมเนี่ย 2,150 เนี่ยดีมากๆเลยนะก็แพ็คกลางเป็น310 บาทได้600 เพชรบวก30นะก็ร้านเรารับเติมนะก็ add ไลน์ก็ได้นะไลน์ OverTopup เนี่ยก็มีแล้วเนาะก็มีตลอดแหละนะแต่ว่าได้ตัดแปะนั่นเองนะก็นอกจาก Diablo แล้วก็ยังมีนะ New Cross World เช่นเดิมนะแพ็คใหญ่ 3,780 และ 1,960 เนาะตามนี้เลยนะฮะถังซ่านเหมือนเดิมนะฮะยังมีเหมือนเดิมแล้วก็ Atelier Gear Fusion นะ Sword of Legend M และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไปติดต่อได้ที่เพจเลยครับผมจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะมาดู trailer นะฮะเกมใหม่นะฮะที่จะเข้ามาเห็นแล้วมือสั่นเลย ก็จะมาภายในปีนี้นะครับ 2022 นี่แหละนะแต่ว่าเขาเปิดเว็บไซต์แล้วถ้าเปิดเว็บไซต์แล้วเดี๋ยวจะมีการลงทะเบียนพอมีการลงทะเบียนแล้วอาจจะมีทดสอบแล้วก็เปิดจริงเลยนะฮะซึ่งผมเห็นแล้วตอนแรกก็เฉยๆนะ เอ๊ะ shooting มันยังไงวะแต่พอเห็นมันจะมี gameplay ปลายๆนะปลายๆคลิปเนี่ยพอเห็นแล้วบอกโอ้โหมันทำดีแล้วก็เอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ดีมากนะเอฟเฟกต์เสียงพากย์ต่างๆว่าผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่าเกมพวกเนี้ยมันชอบติดลิขสิทธิ์ผมเลยปิดเสียงไว้แล้วกันนะแต่ว่าเอฟเฟกต์การเครื่องบินบินไปบินมาเสียงปงเสียงปืนเสียงนักพากย์นี่สุดยอดมากเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เดี๋ยวทุกท่านก็จะเห็นว่า trailer เป็นยังไงตอนแรกผมนึกว่าธรรมดาเว้ยแต่ผมไม่ค่อยชอบแนว shooting อะไรเงี้ยผมพอเห็นปุ๊บไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> คอยดูแล้วกันนะนะครับมันก็ส่งหุ่นยนต์นะสาวๆออกไปนะผมจะมีหลายรูปแบบนะว่าแอนิเมชันรูปแบบแบบนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยตัวแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเอกลักษณ์ของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคือดูท้ายๆนะน่าสนใจมากนี่ฮะเห็นไหมลงตัวละครได้4ตัวมีปืนอาวุธสับเปลี่ยนอาวุธด้วยนะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะเนี่ยสับเปลี่ยนตัวละครมี4ตัวนะฮะดูครับผมแล้วก็มีดูแต่ละตัวมีขีปนาวุธนะฮะใช้ mana 3 mana 2อะไรเนี่ยครับ cooldown 2หรืออะไรเนี่ย mana 4หรืออะไรเนี่ยนะดูเห็นนะน่าสนใจมากมีทั้งปืนกลเนี่ยผมหยุดภาพไปดูชัดๆเลยเนี่ยจะมารูปแบบของ iOS และ Android เนาะเนี่ยผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ยมันต้องลองว่ะนี่มันรูปแบบใหม่ฮะเห็นไหม เนี่ยมีดาบฟันแล้วก็ไล่ฟันหุ่นยนต์แล้วก็ไล่ยิงแบบบอสกลางน้ำเนี่ยพื้นดินอวกาศนี่หมดเนี่ยนะครับผม ระบบต่อสู้มันเยอะมากเนี่ยไม่ว่าจะบนอากาศพื้นดินสงคราม นาวามาพร้อมโอ้โหเสียงภาพแบบ จัดเต็มแน่นอนเนี่ย เห็นแล้วก็มือสั่นเลยนะนี่ฮะ เจอกันเร็วๆนี้แน่นอนเนี่ยภายในปีนี้แหละได้เล่นแน่นะสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยขอแย่มันต่อบีเบนก็พอนะ เนี่ยเห็นไหม น่าสนใจมากเกมนี้นะเห็นแล้ว รอเลยครับน่าเล่นมาก สุด บอสตัวใหญ่อะคึกคืนดีเนี่ยอย่างนี้ก็ เห็นแล้วน้ำลายไหลเนาะก็ ดูแล้วก็เตรียมรอเลยครับผมเดี๋ยวเอาเว็บไซต์ทิ้งไว้ให้ก่อนติดตามเว็บไซต์เขาไว้ก่อนก็ได้นะฮะไปดู character ต่างๆไว้นะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ